สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจเก่งตามสบายอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของหายากของวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเอาของที่หาดูหาชมได้ยากไม่ค่อยมีเห็นพบเจอกันในกลุ่มเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้จะมีสามอย่างให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกัน อันนี้ก็จะเป็นกำไล เป็นกำไลรุ่น เอ่อ สักครู่นะครับ เป็นกำไลรุ่นรวยโคตร ใส่แล้วรวยโคตรโคตร อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ <coughs> เป็นรูปหลวงปู่ เป็นแบบห้อยคอนะครับ แล้วข้างหลังก็จะมีจีวร แล้วก็ตราประทับของวัดด้วย แล้วก็อันที่สามนี้ ก็จะเป็นแหวนครับ ชื่อรุ่นว่า เป็นแหวนชื่อรุ่นว่า รวยไม่มีวันเลิก อ่า รวยไม่มีวันเลิก คือใส่แล้วรวยตลอดปีตลอดชาติ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกำไลก่อนเลยนะครับผม นี่ นี่จัดสร้าง สามพัน ชิ้นเท่านั้นครับ นี่สวยไหมครับ อันนี้จะเป็นรูป เอ่อ เป็นสอรอนะครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่า ปึ๊บ อ่า สอรอ ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ตรงนี้ ไอ้สอรอ เป็นทำด้วยเลเซอร์นะครับ สอรอ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปช้างเอราวัณ อ่า เป็นตาประจำของวัดอยู่แล้วครับ อันนี้จะเป็นสีพิงโกนะครับ จะออกชมพูทองทองชมพูหน่อยๆ สวยมากเลย เหมาะกับผู้หญิงใส่ มีน้อยครับ รุ่นนี้มีสร้างแค่ สามพัน ผมมีอยู่สอง <coughs> สอง สองวงเท่านั้น อันนี้เอามาให้ชมกันวงหนึ่งครับผม อ่า เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวเป็นรอย <coughs> ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงปู่เห็นแค่ใบหน้า อันนี้ก็จะมีเลขโค้ดกำกับด้วย ขอดูใกล้ๆ เลขโค้ด อ่า ต่อ มีสลักไว้ว่า สร ศิรา แปดหกหกหกเจ็ด แปดหกหกเจ็ด อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตาประทับเป็นน้ำหมึกชัดเจนครับ แล้วก็มีจีวรหลวงปู่ เป็นจีวรชัดเจนครับ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นคนนำมาขายกันเท่าไหร่นะครับ นี่ ถือว่าเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันแล้วกันครับ ยังมีวัตถุมงคลอีกหลายรุ่นเลยที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เห็นกัน ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่รุ่นใหม่ๆกัน นี่ ต่อไป อันนี้เดี๋ยว อันนี้จะสร้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น แล้วก็อีก อีกแบบหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อแบบเต็มองค์นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวผมให้ดูรูปจะเป็นแบบนี้ สร้างอย่างละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้นครับ ต่อไปก็จะมาเป็นแหวน แหวนรุ่นรวยไม่มีวันเลิก อันนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ไม่ระบุจำนวนสร้างที่ชัดเจน ระบุแค่ว่าสร้างตามจอง ก็จะมีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้ออัลปาก้า แล้วก็เนื้อทองแดงชุบทอง ไม่มีระบุจำนวนในการสร้างนะครับ ระบุแค่ว่าสร้างตามจอง อันนี้ผมพยายามไปหาข้อมูลในกลุ่มมา ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรู้ว่าแต่ละเหรียญสร้างตามจองเท่าไหร่ก็มาฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ จะได้เป็นความรู้ไว้แบ่งปันกันเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆ รวยไม่มีวันเลิกสลักที่แหวน เหมาะกับผู้ชายเลยอย่างเงี้ย เหมาะกับผู้ชายเลยใส่ ครับ ก็จะเป็นรูปองค์หลวงปู่ หลวงปู่นะครับ นั่งแล้วก็มีรัศมีแผ่ออกมาด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นยันต์ นี่ตอกโค้ด พระธาตุหมื่นหิน ชัดเจน ของแท้แน่นอน อ่าครับ สวย จริงเหมาะกับมือผมเลยเนี่ย ใส่นิ้วชี้ได้เลย ถ้าผู้ชายใส่นิ้วชี้ นิ้วนางก็ได้ นิ้วโป้งคงใส่ไม่ได้ ใหญ่เกิน ครับผม ก็มารีวิวให้ชมเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กด Subscribe และติดตามเพจเก่งตามสบายกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวพระสมเด็จหมื่นหินท่าสะเบง ยังไงฝากเพื่อนๆพี่ๆให้กำลังใจด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ มีอะไรก็ทักมาสอบถามสนใจองค์ไหนทักมาได้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย